สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามช่องอยู่มารุมฮักนายูและก็ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นร้อนที่อยู่ตามโลกโซเชียลนี่แหละค่ะ มีหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์ นักแต่งเพลงนะคะ ที่พูดถึงเกี่ยวกับคดีดังกกอก คดีของลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะ คือ ในความคิดของคนบ้านๆอย่างเรานะคะ เราทุกคนที่ติดตามข่าว ไม่ว่าจะเป็นข่าว จากสื่อมวลชนหรือทางช่อง YouTube นี่แหละค่ะ มันจะมี คนที่อยู่ในสังคมผู้มีอันจะกิน เวลาถูกดำเนินคดี ศาลชั้นต้นตัดสินว่าผิด ทุกคนออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกัน เขา ยังถือว่าเป็นคนบริสุทธิ์อยู่ เพราะยังเหลืออีกสองศาล ที่จะต้องต่อสู้ ก็ให้ถือว่าเขายังบริสุทธิ์ยังไม่ผิดอยู่ แต่กับคดีของ ลุงพลป้าแตน ศาลยกฟ้องไปแล้วหนึ่งข้อหาสองคน คือข้อหาฆาตกรนี่เลยค่ะ ยกฟ้องไปแล้วสองแปดแปด ก็เหลืออีกคดีที่เขาต้องต่อสู้ศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี เราทุกคนน้อมรับในคำตัดสินของศาลตัว ลุงพลป้าแตนหรือชัยพลวิภา เขาก็ยอมรับในคำตัดสินของศาลก็รอ ขบวนการต่อไปก็คือ ยื่นอุทธรณ์และก็ฎีกา ในรัฐธรรมนูญมาตราที่ยี่สิบเก้า วรรคสอง ระบุชัดเจนนะคะ ให้ทุกคนลองไปอ่านดูนะคะ เวลาเราจะแต่งเพลงให้ใครสักคน หรือออกมาวิพากษ์วิจารณ์ด่าใครสักคนเนี่ย รอให้ศาลท่านตัดสิน จนศาลสุดท้ายศาลฎีกาก่อนได้ไหม อยากจะแต่งอะไรแต่งไป แต่เมื่อศาลท่านยังไม่ได้ตัดสิน ถึงที่สุด ก็ควรจะให้เขา ได้ต่อสู้ตามกระบวนการก่อนไหม อย่าลืมว่าลูกๆเขามีอีกสองคน ที่กำลังโตเป็นวัยรุ่นเนี่ย เวลาไปโรงเรียน เขาจะถูกตราหน้าว่าอย่างไร ในเมื่อทุกคนออกมา ประณามพ่อแม่เขาโจมตีพ่อแม่เขา เหยียด ความเป็นคนของพ่อแม่เขา นึกถึงลูกๆเขาอีกสองคนหนึ่งไหม อยากถามกลับไปคุณทุกคนก็มีลูกมีครอบครัว เมื่อคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง คุณจะรู้สึกอย่างไร เด็กสองคน เงียบผิดปกติ บอกให้พ่อให้แม่ตัวเองสู้ เพราะเรา ไม่ได้เป็นคนทำแต่ส่วนลึกในจิตใจของเขาที่ได้รับข่าวสารจากสังคม ที่เรียกตัวเองว่า ผู้มีอันจะกิน ผู้มีวุฒิ วุฒิภาวะที่สูงส่ง ผู้มีคุณวุฒิทั้งหลายนี่แหละค่ะ ฝากด้วยนะคะ เราวิเคราะห์ได้ พูดได้ แต่ก็อย่าเหยียดเขาเหมือนเขาไม่ใช่คนนักเลย เพราะเขาก็คือคนเหมือนเรา คำว่าคนทุกคนเกิดมาเป็นคน มีความเป็นคนเท่าเทียมกัน รอให้ศาลตัดสินก่อน ขนาดคนที่นะคะ ฆ่าหันศพ จับชัดเจนยังไม่ถูกประณามเท่ากับคนที่ยัง ไม่ได้สู้ถึงศาลสุดท้ายด้วยซ้ำไป แต่เหยียบย่ำเขาประณามเขา เพราะแค่ YouTube ที่พูดข่าวสาร เชียร์เขาเท่านั้นที่ไปมีปัญหากับคนอื่น ซึ่งไม่ใช่ตัวเขาที่มีปัญหาด้วยซ้ำไป ก็ฝาก ให้ผู้หลักผู้ใหญ่คิดด้วยแล้วกันนะคะ ความเป็นคนของเรามันเท่าเทียมกันอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าฐานะทางสังคม ฐานะทางครอบครัว ฐานะการศึกษามันจะไม่เท่ากัน แต่ก็อยากให้มองให้ใจกว้างบ้าง ฐานะความเป็นคน ทุกคนเท่าเทียมกันในรัฐธรรมนูญที่กำหนดข้อกฎหมาย ให้ทุกคนภายในประเทศเคารพและปฏิบัติตามนั่นแหละค่ะ ศาลตัดสิน ยี่สิบ ปีน้อมรับ ด้วยความ มีจิตที่เมตตา นะคะ มองเห็นเด็กๆที่อยู่ข้างหลังด้วย เขาจะคิดอย่างไร หากวันหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าวันนั้นเป็นวันของเรา ลูกๆเราตัวเราจะรู้สึกยังไง ฝากด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ